สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะถอนหุ้นออกจากบริษัทที่ตัวเองลงทุนไปนะคะว่าเราควรจะต้องดูประเด็นไหนบ้างค่ะ เคสนี้ก็เป็นเคสของลูกค้าที่สอบถามเข้ามาในเพจนะคะ ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ก็มีความกังวลแล้วก็เลยถามคำถามเข้ามาเกี่ยวกับว่าถ้าตัวเองค่ะอยากจะถอนหุ้นออกจากบริษัทที่ตัวเองเคยลงทุนไว้นะคะ ต้องทำยังไงบ้างเพื่อจะได้เงินของตัวเองคืนนะคะ ทีนี้ค่ะพี่เก่งก็ได้มีการสอบถามข้อมูลแล้วก็ได้ข้อมูลดังนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เก่งเล่าให้เราฟัง ก็คือเรื่องของธุรกิจของลูกค้าท่านนี้นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของกล้องวงจรปิดค่ะ เปิดมาเมื่อสามปีที่แล้ว โดยเป็นการร่วมหุ้นกับเพื่อนอีกสองคนนะคะ คนหนึ่งก็คือคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องระบบกล้องวงจรปิด ส่วนตัวของน้องคนนี้ค่ะ ก็เป็นคนลงเงินทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ทุนจดทะเบียนค่ะอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท แล้วก็มีการตกลงกับเพื่อนคนที่เป็นคนทำงานนะคะ ว่าแบ่งหุ้นกันคนละครึ่ง ก็คือน้องคนที่ลงเงิน เจ็ดแสน บาท ก็ได้หุ้นครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนที่ทำงานนะคะ ก็ได้หุ้นครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ลงเงินเลย เท่ากับว่าบริษัทนี้ค่ะมีทุนจดทะเบียน เจ็ดแสน บาท แล้วก็มีผู้ถือหุ้นสองคนนะคะ ทีนี้ค่ะ ธุรกิจก็ดำเนินการมา สาม ปีนะคะ ก็ทำธุรกิจตามปกติค่ะ น้องคนที่เป็นคนลงเงินนะคะ ไม่ได้ทำงานหน้างาน แต่ว่าจะเป็นคนช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บรวบรวมเอกสารรายรับรายจ่าย เพื่อจะสรุปส่งกับทางสำนักงานบัญชีนะคะ แล้วก็เป็นคนดูเรื่องงานหลังบ้าน ก็ไม่ได้ลงเรื่องเกี่ยวกับหน้างานทีนี้ค่ะ น้องก็เริ่มมีความไม่สบายใจช่วงหลังๆนี้นะคะ เนื่องจากว่าผู้ถือหุ้นคนที่ทำงานหลักเนี่ยค่ะ ก็ไม่ค่อยส่งเอกสารด้านรายรับรายจ่ายมานะคะ มีการส่งเอกสารมาบ้างแต่ก็ไม่ค่อยครบถ้วนนะคะ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็เริ่มมีความไม่สบายใจว่าเอ๊ะข้อมูลตัวเลขจะถูกต้องหรือเปล่า ช่วงปีหกหกที่ผ่านมาค่ะ ก็มีผลการดำเนินการก็เริ่มขาดทุนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะถอนทุนของตัวเองที่ เจ็ดแสน บาทให้ลงไปเอาคืนมานะคะ เราก็เลยสอบถามพี่เก่งเข้ามาค่ะว่าเคสนี้สามารถที่จะถอนหุ้นตัวเองได้หรือเปล่านะคะ ข้อมูลที่น้องให้ข้อมูลพี่เก่งมาเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่เพียงพอนะคะ พี่เก่งก็ได้มีการสอบถามน้องกลับไปนะคะ ว่าคำถามที่เราต้องรู้ก็คือว่า หนึ่ง ตัวขาดทุนสะสมที่น้องบอกว่าตัวเลขประมาณทั้ง สองแสนห้าหมื่น เนี่ยนะคะ เป็นผลขาดทุนของปี หกหก ปีเดียว หรือว่าเป็นผลขาดทุนของ สาม ปีสะสมมาแล้วนะคะ ซึ่งคำตอบที่น้องให้มาก็คือเป็นผลขาดทุนสะสมของ สาม ปีที่ได้ดำเนินการมานะคะคำถามข้อนี้ค่ะที่พี่เก่งถามเพื่อจะได้ข้อมูลนะคะ มาประกอบการพิจารณาว่าทุนจดทะเบียนของเรานะคะ เจ็ดแสน บาทที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาหักด้วยตัวขาดทุนสะสมที่น้องบอกว่าถ้าเป็นขาดทุนสะสม สาม ปีสะสมมานะคะ คือ สองแสนห้าหมื่น บาท เอามาหักกบลบกันเนี่ยมันจะเหลือตัวเลขที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท งั้นแปลว่าทุนจดทะเบียนนะคะ อันนี้ยังเหลือนะคะ ก็คือ เจ็ดแสน บาทลบ สองแสนห้าหมื่น แปลว่ายังมีกระแสเงินสดหรือว่ามีผลกำไรอยู่นะคะ ที่ยังไม่กินทุนนะคะ ถ้าพูดกันง่ายๆ คือว่ายังต้องมีเงินเหลืออยู่ประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ คำถามที่สองค่ะที่พี่เก่งถามน้องกลับไปก็คือว่าณปัจจุบันเลยนะคะมีเงินสดหรือว่ามีเงินฝากในธนาคารเหลืออยู่ในบัญชีเท่าไหร่นะคะคำถามนี้สำคัญนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราจะถอนเงินของเราคืนนะคะต้องดูก่อนว่าในบริษัทมีเงินสดหรือว่ามีเงินฝากธนาคารอยู่หรือเปล่านะคะถ้าไม่มีเงินเหลือเลยก็อาจจะไม่สามารถจะคืนเราได้นะคะ แล้วก็คำถามที่สามค่ะพี่เก่งก็ถามไปว่าตัวบริษัทเองมีทรัพย์สินอะไรบ้างที่สามารถจะขายคืนเป็นเงินสดกลับมาคืนทุนเราหรือเปล่านะคะคำถามนี้ก็ได้คำตอบว่าไม่มีนะคะเนื่องจากว่าตัวธุรกิจของน้องท่านนี้ค่ะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดธุรกิจก็ไม่ได้มีการลงทุนอะไรมากนะคะเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นเรื่องที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้างหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆก็ไม่มีนะคะมีแค่เรื่องสต็อกที่เอาไว้สำหรับติดตั้งงานให้ลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสำรองซื้อให้ลูกค้าก่อนด้วยนะคะเพื่อจะได้ทำงานแล้วก็เบิกเงินค่ารายได้กลับคืนมานะคะทีนี้ค่ะจากคำถามที่พี่ถามทั้งหมดก็คือหนึ่งนะคะตัวกำไรขาดทุนกับตัวทุนจดทะเบียนนะคะยังไม่เป็นการขาดทุนเกินทุนนะคะยังมีเรื่องของทุนจดทะเบียนเหลืออีกประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทคำถามที่สองคือได้คำตอบมาว่าเหลือเงินสดอยู่แค่ประมาณหมื่นหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าตัวเงินส่วนใหญ่เอาไปซื้อสต็อกเพื่อจะเอาไปติดตั้งงานให้ลูกค้านะคะแล้วก็คำถามที่สามคือไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยที่จะขายคืนกลับมาให้กับคืนทุนของผู้ถือหุ้นนะคะแล้วน้องก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าในช่วงของปลายเดือนนี้นะคะก็จะมียอดรายได้จากลูกค้าเข้ามาประมาณ สามแสนหกหมื่น บาทค่ะแล้วก็ไอ้ตัวยอดเงินที่รับมาจะต้องมีการจ่ายให้กับผู้รับเหมาที่เราไปเอาซอสงานออกไป หนึ่งแสน บาทนะคะนั่นหมายความว่าเงินที่เข้ามาหากค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายไปจะเหลือเงินสดอยู่ในมือนะคะ สองแสนหกหมื่น บาทซึ่งเงินตัวนี้ค่ะก็ถ้าจะมีการจ่ายคืนผู้ถือหุ้นในส่วนของทุนทุนที่ลงมานะคะก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันเคสนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยแนะนำน้องท่านนี้นะคะว่าอาจจะต้องนัดกับทางหุ้นส่วนนะคะคุยกันค่อยๆคุยกันว่าถ้าเกิดเราจะถอนทุนของเราคืนนะคะสามารถที่จะแบ่งจ่ายชำระได้หรือเปล่านะคะหรือตัวธุรกิจนะคะจะมีการดำเนินต่อกันยังไงก็คือต้องคุยกันนะคะว่าถ้าจะรันต่อก็ถ้าผู้ถือหุ้นท่านนี้จะขอทุนคืนทางผู้ถือหุ้นคนเก่าจะรันต่อด้วยตัวเองก็จะต้องมีการตกลงกันนะคะว่าเงินทุนจะคืนได้ประมาณเท่าไหร่หรือถ้าไม่มีเงินสดในการที่จะมาคืนในงวดเดียวก็อาจจะต้องทยอยผ่อนคืนนะคะตัวเลขที่จะทำการจ่ายคืนทุนของผู้ถือหุ้นท่านนี้นะคะอาจจะต้องทยอยเป็นงวดๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการที่จะรันธุรกิจแล้วมีกระแสเงินสดเหลือนะคะเคสอย่างนี้ค่ะก็คงต้องค่อยๆคุยกันแล้วก็ให้เหมือนว่าเพื่อนจับเข่าคุยกันนะคะให้เหมือนกับวันแรกที่เรามาตกลงทำธุรกิจกันนะคะเคสนี้พี่เก่งก็เลยแนะนำน้องไปประมาณนี้เนื่องจากว่าตัวธุรกิจเนี่ยค่ะตัวเงินสดไม่มีนะคะแล้วก็สต็อกก็ไม่มีสินทรัพย์ตัวอื่นก็ไม่มีที่จะหมุนมาคืนผู้ถือหุ้นนะคะก็คงจะต้องรอเรื่องของตัวรายได้ที่จะเข้ามาแล้วก็ทยอยคืนเท่าที่พอจะคืนได้นะคะอันนี้ก็ต้องพูดคุยกันนะคะ ค่ะเคสแบบนี้นะคะพี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเราแบบนี้ค่ะว่าในการทำธุรกิจร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมกันนะคะพี่น้องร่วมกันนะคะอยากจะให้มีการตกลงกันนะคะว่าใครรับผิดชอบงานอะไรบ้างใครลงเงินเท่าไหร่จริงๆแล้วในการร่วมทำธุรกิจก็จะต้องมีการลงเงินกันจริงๆนะคะเนื่องจากว่าจะได้ช่วยกันรับผิดชอบในเรื่องของทั้งผลดีและผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจนะคะเนื่องจากว่าการทำธุรกิจค่ะมันเป็นเรื่องของการได้จริงเสียจริงนะคะถ้ามันขาดทุนมันก็คือเงินเราหายไปจริงๆถ้ามันได้กำไรมันก็คือธุรกิจเราเจริญรุ่งเรืองนะคะในวันที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อเนี่ยค่ะมันก็เงินของเราเราก็อยากได้คืนนะคะส่วนเคสเนี้ยค่ะอย่างเพื่อนที่ไม่ได้ลงเงินเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะงั้นพี่เก่งอยากจะให้พวกเรานะคะกรณีที่จะร่วมลงทุนกับเพื่อนหรือว่ากับใครก็แล้วแต่นะคะควรมีการตกลงเรื่องนี้กันให้อย่างชัดเจนนะคะว่าใครจะต้องรับผิดชอบเรื่องอะไรบ้างใครลงเงินเท่าไหร่ใครดูแลเรื่องอะไรนะคะเพื่อจะได้เป็นการที่เรามาช่วยกันทำธุรกิจจริงๆนะคะถ้ามันจะได้ผลดีหรือผลเสียก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะ ค่ะในประเด็นที่สองนะคะเรื่องของตัวที่พี่เก่งอยากจะฝากคือเรื่องของงบกำไรขาดทุนหรือว่างบการเงินของตัวธุรกิจเรานะคะอันนี้ค่ะมีความสำคัญมากๆเพราะเนื่องจากอย่างนี้ค่ะอย่างน้องท่านที่ปรึกษาพี่เก่งเข้ามาเนี่ยนะคะถือว่ามีความรู้นะคะพอพี่เก่งอธิบายหรือว่าถามคำถามก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็มองภาพออกว่าอ๋อโอเคว่ามันไม่มีเงินที่จะมาคืนผู้ถือหุ้นนะคะก็ต้องหาวิธีอื่นในการที่จะรอมชอมกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำธุรกิจนะคะเราทำไปทำไปมันก็จะมีทั้งตัวทรัพย์สินมีหนี้สินมีงบกำไรขาดทุนมีขาดทุนสะสมที่มันจะหมุนไปตามเรื่องราวของธุรกิจนะคะแต่ถ้าเราดูงบการเงินบ่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าธุรกิจเราจะสภาพคล่องเป็นยังไงเพื่อให้เราจะเอาข้อมูลมาบริหารงานได้เราก็อาจจะช่วยกันนะคะผู้ถือหุ้นทุกคนก็ช่วยกันคนไหนถนัดเรื่องไหนก็ช่วยกันในทำสิ่งที่ตัวเองถนัดเพื่อให้ธุรกิจมันไปได้นะคะและที่สำคัญก็เอาข้อมูลงบการเงินมาใช้ในการบริหารงานด้วยค่ะ ค่ะพี่เก่งก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะค่ะในส่วนของ service ของพี่เก่งนะคะก็มีทั้งเรื่องของงานทำบัญชีค่ะงานสอบบัญชีงานวางแผนภาษีงานที่ปรึกษานะคะรวมถึงเรื่องของบัญชี outsource ด้วยค่ะที่จะส่งนักบัญชีไปทำงานที่บริษัทของลูกค้านะคะค่ะก็พี่เก่งก็ขอฝาก service ของพี่เก่งไว้ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ค่ะพี่เก่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ